ตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สาธุ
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 คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
คุณแก้วสามประการ
คุณแก้วสามประการ
ขอให้จงลงมา
ขอให้จงลงมา
เป็นที่ยังที่พึ่ง
เป็นที่อย่างที่พึ่ง
แห่งฝูงข้าทั้งหลาย
แห่งฝูงข้าทั้งหลาย
ตราบต่อเท่า
ตราบต่อเท่า
เข้าไปสู่นิรพาน
เข้าไปสู่นิรพาน
ขออย่าให้มีมาร
ขออย่าให้มีมาร
มาประจน
มาผจญ
ภาพแพ้ได
ผาแพ้ได้
้ ขอข้าเธอ
ก็ข้าเทิน
สาธุ
สาธุ
บาปเพราะโลภ
บาปเพราะโรค
กรรมเพราะโลภ
กรรมเพราะโรค
บาปเพราะโมโห
บาปเพราะโมโห
บาปเพราะโมหะ
บาปเพราะโมหะ
บาปเพราะสุรานกรรม
บาปเพราะสุรานกรรม
บาปวาจีกรรม
บาปวจีกรรม
บาปปีนี้
บาปปีนี้
บาปเดือนนี้
บาปเดือนนี้
บาปมือนี้
บาปมือนี้
บาปยามนี้
บาปยามนี้
ขออย่าให้มีบาปมีกรรม
ขออย่าให้มีบาปมีกรรม
ขอนิมนต์พระพุทธเจ้า
ขอนิมนต์พระพุทธเจ้า
จงลงมา
จงลงมา
ลูกโท
โลกโทษ
ษ อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ออกไปให้หมดได้เสียง
ออกไปให้หมดให้เสียง
ก็ข้าเถิด
ก็ข้าเทิน
สาธุ ณบัดนี้
สาธุ ณบัดนี้
พระธรรม
พระธรรม
จะมาขอบวชธรรมะ
จะมาขอบวชธรรมะ
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ในครอบครัว
ในครอบครัว
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอนิมนต์
ขอนิมนต์
องค์มีศีล
องค์มีศีล
มีธรรม
มีธรรม
มีคาถา
มีคาถา
และวิชาด
และวิชาด
ี ขอีนิมนต์
ขอนิมนต์
จงลงมา
จงลงมา
ธงข้างหน้า
ตรงข้างหน้า
ธงข้างหลัง
ตรงข้างหลัง
แห่งพระธรรม
แห่งพระธรรม
อยู่ที่นี้
อยู่ที่นี่
ขอข้าเธอ
ขอข้าเถิด
สาธุ
สาธุ
พุทโธ
พุทโธ
พุทโธภาพ
พุทโธภาพ
ธัมโมภาพ
ธัมโมภาพ
สังโฆภาพ
สังโฆภาพ
พุทโธเพิก
พุทโธเพิก
ธัมโมเพิก
ธัมโมเพิก
สังโฆเพิก
สังโฆเพิก
พุทโธกระจาย
พุทโธกระจาย
ธัมโมกระจาย
ธัมโมกระจาย
สังโฆกระจาย
สังโฆกระจาย
พุทโธละลาย
พุทโธละลาย
ธัมโมละลาย
ธัมโมละลาย
สังโฆละลาย
สังโฆละลาย
พุทโธสูญหาย
พุทโธสูญหาย
ธัมโมสูญหาย
ธัมโมสูญหาย
สังโฆสูญหาย
สังโฆสูญหาย
พุทโธระงับ
พุทโธระงับ
ธัมโมระงับ
ธัมโมระงับ
สังโฆระงับ
สังโฆระงับ
พุทโธ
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 อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
อรหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
วิชา
วิชา
จรณะ
จารณะ
สัมปันโน
สัมปันโน
สุขโตโล
สุคโตโล
กวิทู
กวิท
อูนุตตโร
อนุตตโร
ปุริสา
ปุริสา
ธรรมสา
ธัมมสา
รัตถิตัสสะ
รัตถิตัสสา
เทวะ
เทวะ
มนุสานัง
มนุสานัง
พุทโธยัตตัง
พุทโธยตัง
ธัมโมยัตตัง
ธัมโมยตัง
สังโฆยัตตัง
สังโฆยตัง
พุทโธ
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 ณ บัดนี
ณบัดนี้
้ ฝูงข้าทั้งหลาย
ฝูงข้าทั้งหลาย
มาขอบวชธรรมะ
มาขอบวชธรรมะ
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
ขอนิมนต์
ขอนิมนต์
องค์มีศีล
องค์มีศีล
มีธรรม
มีธรรม
มีคาถา
มีคาถา
วิชาด
วิชาด
ี นิมนต์จงลงมา
ี นิมนต์จงลงมา
ธงข้างหน้า
ธงข้างหน้า
ธงข้างหลัง
ธงข้างหลัง
แห่งพระธรรม
แห่งพระธรรม
มาบรรลุธรรม
มาบรรลุธรรม
ให้แก่พระธรรม
ให้แก่พระธรรม
เพื่อให้
เพื่อให้
รู้แจ้งเห็นจริง
รู้แจ้งเห็นจริง
ประจักษ์โดยศีลธรรมะ
ประจักษ์ด้วยศีลธรรมะ
ขององค์พระพุทธเจ้า
ขององค์พระพุทธเจ้า
ด้วยองค์ประชันประชา
ด้วยองค์ประชันประชา
ขอนิมนต์จงลงมา
ขอนิมนต์จงลงมา
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
ธงข้างหน้า
ธงข้างหน้า
ข้างหลัง
ข้างหลัง
แห่งฝูงข้าทั้งหลาย
แห่งฝูงข้าทั้งหลาย
ก็ข้าเทิน
ก็ข้าเทิน
สาธุ
สาธุ
พุทโธ
พุทโธ
ณ บัดนี
ณบัดนี้
้ ฝูงข้าทั้งหลาย
ฝูงข้าทั้งหลาย
จะมาบทธรรมะ
จะมาบทธรรมะ
เพื่อต่ออายุ
เพื่อต่ออายุ
แห่งพระธรรม
แห่งพระธรรม
ขอนิมนต์
ขอนิมนต์
องค์มีโชคมีลาภ
องค์มีโชคมีลาภ
อันประเสริฐ
อันประเสริฐ
นิมนต์จงลงมา
นิมนต์จงลงมา
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
แห่งพระธรรม
แห่งพระธรรม
ตั้งแต่
ตั้งแต่
บัดนี
บัด้นี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ขอให้ครอบครัว
ขอให้ครอบครัว
ของพระธรรม
ของพระธรรม
มีความสุข
มีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
คิดหาสิ่งใด
คิดหาสิ่งใด
ขอได้มากมาย
ขอให้มากมาย
ขอนิมนต์
ขอให้นิมนต์
จงช่วยเหลือ
จงช่วยเหลือ
เพื่อฝ่าย
เพื่อฝ่าย
แห่งพระธรรม
แห่งพระธรรม
ก็ข้าเธอ
ก็ข้าเทิน
สาธุ
สาธุ
พุทโธ
พุทโธ
พุทโธคลาดแคล้ว
พุทโธคาดแคล้ว
ธัมโมคลาดแคล้ว
ธัมโมคาดแคล้ว
สังโฆคลาดแคล้ว
สังโฆคาดแคล้ว
พุทโธ
พุทโธ
เอาสิบครูมาบัง
เอาสิบครูมาบัง
พุทโธ
พุทโธ
เอาสิบครูมาตั้ง
เอาสิบครูมาตั้ง
พุทโธ
พุทโธ
เอาสิบครูมาบัง
เอาสิบครูมาบัง
พุทโธ
พุทโธ
ณ บัดนี
ณ บัดนี้
้ พระธรรม
พระธรรม
ได้มาโตอายุ
ได้มาโต่ออายุ
บวชธรรมะ
บวชธรรมะ
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ทุกประกา
ทุกประการ
ร ขอนิมนต์จงลงมา
จงลงมา
ธงข้างหน้า
ธงข้างหน้า
ธงข้างหลัง
ธงข้างหลัง
แห่งฝูงข้าทั้งหลาย
แห่งฝูงข้าทั้งหลาย
ก็ข้าเทิ
ก็ข้าเทิน
น สาธุ
สาธุ
พุทโธ
พุทโธ
พุทโธยัต
พุทโธยัต
ธัมโมยัต
ธัมโมยัต
สังโฆยัต
สังโฆยัต
พุทโธตัน
พุทโธตัน
ธัมโมตัน
ธัมโมตัน
สังโฆตัน
สังโฆตัน
พุทโธ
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 อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
วิชา
วิชา
จารณะ
จารณะ
สัมปันโน
สัมปันโน
สุขโตโล
สุขโตโล
กวิทู
กวิทู
อนุตตโร
อนุตตโร
ปุริสา
ปุริสา
ธรรมสา
ธรรมสา
รัตถิตัสสะ
นัตถิตัสสะ
เท วะ
เทวะ
มนุสสานัง
มนุสสานัง
พุทโธยัตตัง
พุทโธยัตตัง
ธัมโมยัตตัง
ธัมโมยัตตัง
สังโฆยัตตัง
สังโฆยัตตัง
พุทโธ
พุทโธ
เอา30บารมี
เอา30 บารมี
มาบังข้างหน้า
มาบังข้างหน้า
พุทโธ
พุทโธ
เอา30บารมี
เอา30บารมี
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
มาบังข้างหลัง
มาบังข้างหลัง
พุทโธ
พุทโธ
เอา30บารมี
เอา30บารมี
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
มาบังผมเกศเกล้า
มาบังผมเกศเกล้า
และกระหม่อมจอมขวัญ
และกระหม่อมจอมขวัญ
พุทโธยัต
พุทโธยัต
ธัมโมยัต
ธัมโมยัต
สังโฆยัต
สังโฆยัต
พุทโธ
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 พุทโธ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 
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธยัตธัมโมยัตสังโฆยัตพุทโธ อตุสัพปตะเกหะปฏินังคัญชะเตโลวะหังภะคะวาพุทโธยัตตัตยะคะตุนยัตพุทโธยัต ธัมมังคัสสะเสสุปตังเกหังภะคะวาโนพุทโธแวดลมชยัตเวดลมสังกัตถะแวดลมพุทโธยัตธัมโมยัตสังโฆยัต พุทโธพุทโธอิติยสะพุทธมังยะคะตุนังปาโลโกหังภะคะวาโนโอทิกัจฉะโลหังปัจฉะปฏิกัจฉะโลหังปัจฉะ จงหันจงปั่นให้คงที่นะคุณพระนิมนต์เสด็จจงลงมาตรงข้างหน้าข้างหลัง ให้พระธรรมบรรลุธรรมด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องทุกประการนิมนต์จงช่วยเหลือ เพื่อฝ่ายให้ประสบการปริยสัจสี่ห้าประการเข้าสู่ อธิยังคาโลเปยหังปัจจตุปัฏฐปาหังภควาโหติพุทโธยัตธัมโมยัตสังโฆยัตพุทโธธนะตังปันนะเสสะขตุนังปโรโกหะตติเสหะปลังคันจิสิสะขตะปะวะหะตังกะมะหังปัญเจโยโหติ ทวานังปโลโหติจงอายุปติด้วยการ ธรรมะเข้าไปสู่ อทุรังคาเตโสหังพันเตโลในหัวใจของพระธรรมขอให้มี อานุภาพแข็งแรงนะคุณพระทักตินังตัญจะตุปังตัญจะเตหังตัญจะภควาโหตุ ภวาโนพุทโธยัตกำจัดพระอริยคตินะกำจัดพุทโธยัตธัมโมยัตสังโฆยัต พุทโธพุทโธพุทโธอิติปิโสภควา รัตตังเกหะรัตตังโสหะรัตตังปิยะรัตตังปะทะรัตตังยะทะรัตตังปะยะทุหังภควาโนพุทโธ แวดล้อมทะทุนังแวดล้อมสังฆังขทุนังแวดล้อมพุทธจะเตยะนะบังกายธัมมังยะนะบังกายรุทะยะนะสลายปัตตุสังฆนะสลายปริยะขตุนังปายโยโหติ พุทโธยัตธัมโมยัตสังโฆยัตพุทโธนะแก้วกาธัมโมนะแก้วกาสังโฆนะแก้วกาพุทโธบังข้างหน้าพุทโธบังข้างหลังพุทโธบังข้างซ้าย พุทโธยัตธัมโมยัตสังโฆยัต พุทโธพุทโธพุทโธอิติปิโสภควาคาถาบทนี้เป็นคาถาของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ากล่าวไว้แล้วไหวดีต้องดีไหวหายต้องหายไหวหยุดต้องหยุดไหวหักต้องหักไหวขาดต้องขาดขอนิมนต์ จงเพิ่มพูนประโยชน์ช่วยเหลือแห่งพระธรรมนะคุณพระพุทโธ ละทุระสิสะขติยาหะพุทโธยัตธัมโมยัตสังโฆยัตพุทโธภวังเกโตสังโฆภวังลาโภภวังโสหะภวังเลโตภวังโนหังภวังเลติภวังสาติ ภารตังเสติโกหังภควาโหตุพุทโธยัตธัมโมยัตสังโฆยัตพุทโธอัจยัตธัมโมอัจยัตพุทโธ วะตะสังกะทะกาหังตะยะนะหังปาริยะขตังโกหังปัญเจโสติภัทะโกหังพุทโธยัต ทิจจะขตะนะเวลมธัมมังขสะนะเวลมสุขตะนะเวลมพุทโธ อริยังขตังอริยังสวหังอริยังทุกังอริยังปาหังอริยังสุสะทังกันเจโยโหติ พุทโธยัตธัมโมยัตสังโฆยัตนยัตโมยัตพุทโธอัจยัตธัมโมยัตพุทโธพุทโธมหาการุณิโกสัมโพภมุต ในมนต์เยอะ สองมาเดียว พุทโธนะกะสุสังกะกะอามาภัตติอิกะนะกะ สุหาวทักกะกะมะ พุทธังขยานะ ปัจจเสสุกตนะหัง ธัมมังกะสะเสทุกขนะพุทโธพุทโธ